สวัสดีครับท่านนักเล่นเกมทั้งหลาย กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Azur Lane Tips และ Trick ของเรากันในครั้งนี้นะครับผม ใช่แล้ว ในเมื่อมันมีคำถามมันก็ย่อมมีคำตอบครับผม ซึ่งข้อสอบ Azur Lane ประจำปี สองพันยี่สิบสอง คราวนี้เรามาแคะกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเข้าสู่คำถามนะฮะ ผมขอเตือนก่อนนะครับว่าคำตอบเนี่ยที่พวกคุณเห็นเนี่ยครับ มันอาจจะไปอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนอยู่ตรงโน้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้นะครับ หรือไม่งั้นก็ไอ้พวกนี้มันอาจจะกระจายกระจายกัน ไม่ได้เรียงกันตามออเดอร์อย่างที่พวกคุณเห็นกันอยู่ตรงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะตอบอะไรนั้นกรุณาดูดีๆด้วยนะครับผม ไม่ใช่ว่าคุณชโยครับ คุณเฉลยผิดอีกแล้วครับผม จากการที่ดูไม่ดีของคุณเองนะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะ เพราะผมตรวจสอบมาแล้วว่าทั้งหมดนี้มันมันถูกต้องครับจากหลายๆท่านช่วยกันนะครับผม ในกลุ่ม Azur Knight นั่นเอง เอาล่ะ ไม่รอช้าเราไปดูคำถามแรกกันเลยดีกว่า เริ่มจากคำถามประวัติศาสตร์ครับผม คำถามแรกมีอยู่ว่า ปืนที่เคยติดตั้งให้กับ Destroyer นั้นมีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าไหร่ครับผมในประวัติศาสตร์ ซึ่งคำถามนี้อาจจะเป็นข้อที่ทริคหลายๆท่านมาก เพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นเพี้ยนซะหน่อยหนึ่งแล้วกัน เอาเป็นว่าถ้าอยากจะรู้คำตอบนั้นนะคือ สามร้อยห้า มิลลิเมตรครับผม นั่นคือขนาดปืนที่ใหญ่ที่สุดที่เคยติดตั้งให้กับ Destroyer ครับ ซึ่งเรือที่ถูกติดตั้งเนี้ยก็คือรู้สึกจะเป็นแก๊ง Orfei Class ครับผม Orfei Class Destroyer รู้สึกจะเป็นของรัสเซียนะ เพราะว่าหน้าตาของมันมันหน้าตาเป็นยังไง เราไปดูดีกว่าครับว่าหน้าตามันเป็นยังไง <laughs> ผมบอกเลยว่าประทับใจมาก เอาละครับผมนี่คือ Orfei Class นะครับผม เป็นของรัสเซียนั่นเอง ซึ่งปืนที่เคยติดตั้งนั้นก็คือปืนขนาด สามร้อยห้า มิลลิเมตร เป็น Recoilless Rifle ครับผม ซึ่งถามว่ามันใหญ่แค่ไหนถ้าเทียบกับเรือ Destroyer ลำจิ๋วๆแบบนี้ครับ ขนาดนี้แหละครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะตอน reload เขา reload กันยังไง แต่เป็นว่ามัน <laughs> โอเคนะครับผม เราไปดูข้อต่อไปกันดีกว่าครับ สำหรับคำถามข้อต่อมานะครับ มันเป็นคำถามที่ว่า หนึ่ง น็อตนั้นมีความเร็วเท่ากับเท่าไหร่นะครับผม ซึ่งก็แน่นอนแล้ว หนึ่ง น็อตนี้มีความเร็วเท่ากับ หนึ่งจุดแปดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับผม อ่า ข้อต่อมาครับก็ยังเป็นข้อสอบประวัติศาสตร์อยู่นะฮะ มีคำถามนั้นมีอยู่ว่า ในการรบทางทะเลนั้นกระสุนปืนใหญ่ที่ยิงไปนั้นไปตกข้างๆเรือ โดยไม่มีการโดนจังๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร เหมือนเดิมครับ ก็ยังเรียกอยู่เหมือนเดิมครับว่า near miss ครับผม เหมือนกับปีที่แล้วเลยไม่มีผิดครับ ผมไม่ขออธิบายเพิ่มเติมแล้วนะ เพราะมันเป็นอย่างเดียวกับปีที่แล้วชัดๆเลย เอาละมาข้อต่อมาเป็นคำถามในเกมกันบ้าง คำถามในเกมมีคำถามมีอยู่ว่า ในร้านกิลด์นั้นจะมีเอ่อ tier สี่ part กี่ชิ้นในหนึ่งสัปดาห์นะครับผม ซึ่งคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ยี่สิบ ชิ้นนะครับ อ่า คำถามต่อมาก็ยังคงเป็นคำถามในเกมอยู่ครับผม นั่นคำถามอยู่ว่า Aircraft Carrier นั้นที่ซ่อนตัวอยู่และยังไม่ถูกเปิดเผยนั้น จะได้รับ buff อะไรครับผม buff ดังกล่าวนั้นก็คือ Increase Damage ครับก็คือ Aircraft Carrier เหล่านั้นที่หลอด Detection ไม่เต็มนะฮะ ก็จะได้รับ Increase Damage ครับผม ถ้าเกิด buff นั้นมันขึ้นไปถึงจุดจุดหนึ่ง Aircraft Carrier เราถูกเจอ buff นี้จะหายไปนะครับผม นั่นก็คือเป็นคำถามที่ว่าทำไม Aircraft Carrier ของหลาย ๆ ท่านนั้น Damage ถึงได้ตกลงหรือว่าไม่มี Damage นั่นเอง อันนี้ก็ไประวังและปรับปรุงกองเรือกันเองนะครับผม เอาล่ะคำถามข้อนี้ข้อต่อไปเป็นคำถามประวัติศาสตร์ครับคำถามนั้นมีอยู่ว่าเรือ Battleship ลำสุดท้ายของโลกนั้นสร้างเสร็จในปีไหนนะครับผม หลายท่านเนี่ยถ้าไปค้นอุ้ยหลายท่านเนี่ยถ้าเกิดไปค้นข้อมูลเนี่ยฮะจะไปพบว่าเรือ Battleship ลำสุดท้ายของโลกเนี่ยที่สร้างเสร็จเนี่ยครับนั่นก็คือ เอช เอ็ม เอส Vanguard ซึ่งเป็นของอังกฤษ แต่ตัวเลือกของ เอช เอ็ม เอส Vanguard เนี่ยมันไม่มีอยู่ใน Azur Lane ถูกไหมฮะ เพราะถ้าเกิดว่าท่านไปดูกันจริงๆ แล้วก็ เอช เอ็ม เอส Vanguard เนี่ยถูก lay down เมื่อวันที่เอ่อวันที่ สอง ตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับผม แล้วก็ถูกสร้างเสร็จถูกปล่อยลงทะเลนะครับในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นั่นเอง แต่มันไม่มีตัวเลือกนี้ใช่ไหมมันไม่มีตัวเลือกนี้ใน Azur Lane ตกลงแล้วปีพวกนี้ที่สร้างเสร็จเนี่ยคือปีไหนกันแน่คำตอบนั้นก็คือเรือที่สร้างเสร็จลำสุดท้ายนะครับ Battleship ลำสุดท้ายนะครับที่สร้างเสร็จนะครับ นั่นก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า นั่นเอง ซึ่งเรือดังกล่าวนั้นมีชื่อว่าชองบาร์กครับผม หลายท่านอาจจะ what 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 ใช่ครับ ชองบาร์กครับผม เป็นเรือที่สร้างเสร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ครับ เนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาชองบาร์กที่จอดอยู่ที่คาซาบลังกานั้นไปได้มีเรื่องกับอเมริกาครับอเมริกาส่งเมสซาชูเซตส์มาถล่ม เพราะฉะนั้นนางเลยจมนางตึ้งอยู่ตรงนั้น แล้วพอหลังจากจบสงครามโลกนะที่ถูกกู้ขึ้นมา แล้วก็ได้ทำการ retrofit นางใหม่ให้กลายเป็นเรือ Battleship Aviation Battleship นั่นเองก็คือเรือประจันบานที่ติดเครื่องบินได้นะฮะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้ผมบอกเลยว่าผมยังคงรอแม่นางชองบาร์กกลับมาเป็น บี บี วี ใน Azur Lane เป็นเรือรุ้งนะครับ นางต้องมาแน่นอน ไม่รู้ว่าปีไหนว่ามันในประวัติศาสตร์นางเป็นอย่างนั้น ได้โปรดเถอะหรือจะเป็นเรือลำใหม่ แล้วแต่เลย แต่ผมยังคงรอคอยนางอยู่ครับผมเอาละครับคำถามข้อต่อไปคือคำถามในเกมนะฮะคำถามนี้มีอยู่ว่า คุณสามารถเก็บภารกิจสูงสุดใน Operation Siren ได้สูงสุดกี่ภารกิจนะครับคำตอบนั่นก็คือเจ็ดภารกิจนะครับผม <laughs> คำถามนี้ทริคหลายๆท่านสนุกสนานมากครับอ่ะคำถามข้อต่อมานะครับ มีคำถามนั้นมีอยู่ว่าเอ่อเมื่อเรือของคุณติดสถานะ Toll of War ใน Operation Siren นะครับ สถานะดังกล่าวส่งผลอะไรกับเรือของคุณนะครับผม สถานะเนี้ยถ้าเกิดว่าใครไม่เคยเอาเรือไปจมเนี่ยไม่รู้หรอก สถานะดังกล่าวนั้นก็คือ skill ต่างๆที่อยู่ในเรือไม่สามารถใช้งานได้นะครับผม ก็คือ skill are disable นั่นเอง ใช้งานไม่ได้นะครับ นั่นคือข้อ สี่ ครับผม อ่ะ ต่อมาเป็นคำถามประวัติศาสตร์กันบ้าง คำถามนั้นมีอยู่ว่า เอ่อ ข้อใดไม่ใช่วิธีการนำเรือขึ้นจาก Aircraft Carrier นะครับผม ซึ่งอันนี้ผมคงไม่ต้องอธิบายนะครับ ว่าไอ้ทำไมมันถึงได้ไม่ใช่ เพราะว่าคำตอบที่มันไม่ใช่นั่นก็คือ Ground Effect Take Off นะครับ เพราะว่าไอ้ Ground Effect Take Off เนี่ยใช้กับเรือ เฮ้ย ใช้กับเครื่องบินที่ต้องการบินขึ้นบนบกเท่านั้น ไม่ได้ใช้กับ Aircraft Carrier แต่อย่างใดนะครับผม ซึ่ง อ่า Rocket Assist Take Off นี่เราได้เห็นแน่นอนว่ามันมีอยู่บน Aircraft Carrier Catapult นี่ปัจจุบันยังใช้อยู่ Ski Jump ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่ครับผม ซึ่ง Ground Effect ไม่ได้ใช้กับ Aircraft Carrier แน่นอนครับ อ่ะ คำถามต่อมาก็ยังคงเป็นคำถามประวัติศาสตร์อยู่นะครับ เขาถามเขาถามบอกว่าข้อใดไม่ใช่ชนิดของตัวจุดระเบิดในตอร์ปิโดครับผม ตัวจุดระเบิดเนี่ยในตอร์ปิโดเราก็น่าจะได้ยินมาหลายๆชนิดแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Contact ก็คือหน้าสัมผัส Magnetic หรือว่า Acoustic ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ก็ยังคงใช้อยู่ในปัจจุบันนะ แต่ถ้าเกิดผมทำไม่ผิดเนี่ย ปัจจุบันรู้สึกมันจะเป็น sonar lock และใช้ร่วมกับอะคูสติก ซึ่งที่ไม่มีแน่ๆครับคือ Gravity แรงโน้มถ่วงเกี่ยวอะไรการจุดระเบิดตอร์ปิโด <laughs> ครับผม ต่อมาเป็นข้อสอบในเกมครับผม อ่า ข้อสอบอันนี้ผมว่า trick ใครหลายๆท่านได้สะใจมาก อุปกรณ์ติดตั้งเรือในข้อใดที่มีตัวเลือกเยอะที่สุดใน Gear Lab ครับผม <laughs> ผมบอกเลยข้อนี้สนุก ถ้าเกิดว่าคนไม่ได้สังเกตหรือไม่ได้เข้าไปนับในตัวเกมนะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือปืน เอ เอ กันครับผม ก็คือปืน เอ เอ ทั้งหมดนั่นเอง คุณไปลองดูนะว่าใน Gear Lab มันมีปืน เอ เอ กี่กระบอกอะ <laughs> ปั่นมากข้อนี้ เอาละครับ คำถามตอนนี้ก็เป็นคำถามประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อใดเป็นคำย่อหรือว่าชื่อย่อที่ใช้เรียก High Explosive Shell นะฮะ ข้อนี้ใครตอบผิดผมก็ไม่รู้จะว่าไงนะ นั่นคือ เอช อี นั่นเอง คงไม่ไม่ต้องอธิบายอย่างอื่นแล้วนะ ว่า เอช อี เอ พี H เอช เอ พี เอช อี เอส เอช มันย่อมาจากอะไรบ้าง ไม่ต้องอธิบายแล้วนะ ผมว่าพวกท่านน่าจะไปหากันเองได้ ครับผม ต่อมาเป็นคำถามในเกมนะครับผม คำถามนี้มีอยู่ว่าข้อใดไม่ได้มีส่วนช่วยลดโอกาสในการถูกโจมตีนะครับ ในการถูกซุ่มโจมตีใช่แล้ว ข้อนี้เนี่ยถ้าเกิดใครไม่แข็ง mechanic เกมเนี่ยก็อาจจะมีเขาเรียกว่าความเฮฮาปาร์ตี้และเถียงผมมากเลยแล้วกัน ซึ่งคำตอบในข้อนี้นะครับ นั่นคือการเพิ่ม speed ของกองเรือของคุณนั่นเอง ข้อนี้นะครับไม่ได้ช่วยในการลดโอกาสการถูกซุ่มโจมตีนะฮะ เพราะว่าทั้งหมดเลยเนี่ยการเพิ่ม A การเพิ่มค่าหลบหลีก การเพิ่มค่า aviation หรือว่าการติดตั้งเกียร์บางอย่างนั้นสามารถลดการถูกซุ่มโจมตีได้ แต่ speed ไม่ได้ช่วยครับ speed ทำให้กองเรือคุณเดินทางได้ไกลขึ้นครับผมคำถามข้อต่อไปเป็นคำถามในเกมนะครับผมสำหรับคำถามข้อนี้มีอยู่ว่า สมุด อี เอ็กซ์ พี Tier หนึ่ง Data Pack นะครับ ให้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ ครับผม ถ้าเกิดว่าท่านใดใช้หนังสือ อี เอ็กซ์ พี บ่อยก็น่าจะรู้นะครับว่าเล่มหนึ่งให้ อี เอ็กซ์ พี ทั้งสิ้น สามพัน point นะครับผม <laughs> เอาละครับผมสำหรับข้อสอบ Azur Lane ประจำปีเอ่อสองพันยี่สิบสอง ครับผมก็ต้องขอจบลงกันแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับปีหน้ามันจะมีข้อสอบปั่นๆอะไรมาให้เราแคะกันอีกไหมอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ เล่นเกมอย่างมีความสุข ค้นหาคำตอบกันอย่างมีรอยยิ้ม และพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับผม